สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่กลางสะพานมอญครับ สะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศ วันนี้เช้าวันที่หนึ่งมกราคมปีศักราชใหม่ห้าเก้า ที่เห็นนี่คือหมอกที่ลงได้มากครับ วันนี้มีนักท่องเที่ยวมากันหนาแน่นมากครับ เพราะเช้านี้จะมีการตักบาตรนะครับ ด้านหน้านี่คือนะครับที่มากันมากมายนะครับ ข้างหน้าข้างบนนั้นเป็นฝั่งไทยนะครับ ที่ผมผมยืนนี่คือฝั่งของมอญนะครับเนี่ยครับ ฝั่งมอญ แล้วเมื่อคืนนี้นักท่องเที่ยวก็มาพักกันมากมายนะครับ นี่คือบรรยากาศในสะพานมอญนะครับ เราจะเห็นภาพบรรยากาศตอนนี้หมอกลงเป็นครั้งหนึ่งครับที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับ นี่ก็ครับนะครับวันนี้แต่งชุดมอญด้วยครับอันนี้คือบรรยากาศ อันนี้คือข้างหน้าคือฝั่งไทยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ตอนนี้เราจะข้ามไปดู เอ่อจะจมน้ำอืมบรรยากาศตอนนี้หมอกลงในเวลาจะเจ็ดโมงครับ หมอกยังหนาอยู่นะครับ หมอกเยอะแยะเลยวันนี้หมอกนะปกคลุมไปเต็มเลยครับ ช่วงนี้เมื่อกี้ยังไม่เยอะครับ ตอนนี้มากมายนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ เราไม่ต้องไปไกลนะครับ อยู่ที่เมืองกาญแค่นี้เองนะครับ จะเห็นประชาชนที่มาเที่ยวท่องเที่ยวกันในช่วงเทศกาลปีขึ้นปีใหม่นะครับ วันนี้ก็มากันเยอะแยะเลยครับอย่างนี้วันนี้แต่งมอญสาวมอญมา เดี๋ยวสักครู่เราไปจะไปตักบาตรครับ
จะเจ็ดโมงแล้วเขาข้ามมายัง
ไปเลย นะไม่ต้องเดินทางไปไกลนะครับบรรยากาศที่นี่ก็มีให้เห็นนะครับ จะเป็นนะฮะตอนนี้จะเจ็ดโมงแล้วหมอกยังลงหนาอยู่นะครับฝั่งของมอญนะครับฝั่งพม่ามอญรามัน ครับเดี๋ยวจะไปตักบาตรกันแล้วครับ นี่คือชุดมอญนะครับ